จริงๆ ช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะฮอตอยู่ในข่าวแล้วก็ในโซเชียลเหลือเกินนะฮะ แต่ว่าจริง ๆ ผมตั้งใจที่จะมางานนี้ผมตั้งใจที่จะมาเซอร์ไพรส์นะครับ จริง ๆ แล้วก็คือจริงๆ ผมเห็นน้องสองคนนะมันก็เป็นความรักที่สดใสนะฮะสำหรับเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ แต่ว่าจริงๆ แล้วความรักของคนเราเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะแล้วก็มีหลากหลายเพศหลากหลายวัย แต่ว่าจริงๆ วันนี้มีเรื่องหนึ่งอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับ แล้วผมก็ได้ลง IG หรือว่า TikTok ไปตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วนะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยผมคุยนะฮะอยู่กับคนคนนี้นะฮะเธอนั่นแหละฮะหันมานี่ฮะ หันมานี่
เอาสิ
แต่วันนี้ฮะ
ค่ะ
ปกติมีแต่คนสั่งแหวนนะจากเขาแต่วันนี้ผมมีแหวนให้เขาครับ ผมขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้กับคุณชูชัยของทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ ชีวิตของคนคนนี้นะมีแต่ให้คนนู้นให้คนนี้ให้คนนั้นแต่ไม่เคยที่จะมีใครให้เขานะผมเคยพูดบอกว่าเธอรวยเธอรวยไปเถอะแต่ถ้าถามฉันฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอแล้ว แต่ว่าวันนี้ฉันมีอะไรจะให้เธอ วันนี้แหวนอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ฉันให้เธอทำด้วยตัวเธอและฉันเป็นคนสั่งให้เธอ มีคำถามหนึ่งคำถาม
อย่าบอกนะว่าจะคุกเข่า
เป็นแฟนกับเราปะ ถ้าใครอยากให้เขาเป็นแฟนกับผมนะขอเสียงกรี๊ดดังๆทีได้ปะ โอเค
ตัวเองก็อายสิจ๊ะ
เออ นี่อันนี้บอกเลยนะ
แบบนี้คือเลยอายเหรอ โอเคเพราะอะไรคนเยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวละลายพฤติกรรมจะได้หายอาย
ว่า เริ่มตรงนี้
เป็นแฟนกับเราไหม
อุ้ย คือบอกก่อนนะคะ อันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะ มีแค่
เป็นเป็น
ชัวร์นะ
เริ่มเนาะ
แต่เราขออย่างเดียวคือ
เออ
อยากทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตให้มีความสุข โอเค
โอเคครับ
โอเค enjoy ทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ ตัวเองอยากใส่นิ้วไหน
เออ แล้วอย่างนี้เราจะเคลียร์กับการยังไงล่ะ การก็จะโพสต์ไหมอ่ะ เธอต้องปกป้องพี่ชูชัยด้วยนะ
ทำไมเธอมือสั่นอ่ะเธอตื่นเต้นเหรอ
พี่ชูชัยเขาสู้ไม่ได้นะเขาเป็นคนเถียงไม่ไหวนะ
โอเค เดี๋ยวจะหาว่าเป็นแฟนจริงแฟนปลอมนะ
โอ้
เราเห็นคู่เด็กทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ โอเค ขอให้ทำงานนะ แล้วก็ enjoy กับชีวิตทุกวันนะฮะ ตอนนี้ก็คือ enjoy ชีวิตและทำงานให้เต็มที่ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขพอ happy happy นะคะ แล้วก็ขอให้ขายได้เยอะ แล้วก็ฝากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ ช่วยสนับสนุนเพชรจากคุณชูชัยด้วยนะ ขอเสียงดังๆทีนึงแล้ว
ไม่เคยเห็นพี่ชูชัยสตันนะฮะ แต่ต้องบอกเลยวันนี้ก็ไม่คิดว่าจะเอาเรื่อง
นั่งได้แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งปิดนะจ๊ะ
แบบว่าในชีวิตได้ออกมาเล่าสู่สายตาประชาชนนะครับว่า ยุคนี้สมัยนี้ความรักเปิดเผยนะครับ เราจะรักใครก็แล้วแต่วันนี้คุณบอกรักเขาหรือยัง บอกรักในวันที่มัน ดีที่เรายังอยู่ด้วยกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ขอเสียงปรบมือให้กับความรักในทุกรูปแบบด้วยนะครับ
เดี๋ยวเชิญพี่โก้ด้านหน้าหน่อยนะคะ
ค่ะ เห็นแล้วแบบว่าอิจฉาตาร้อน
รู้สึกว่าลูกแป๊บไม่มีที่ยืนค่ะ
อิจฉาตาร้อนมาก
บนเวทีตอนนี้ลูกแป๊บไม่มีที่ยืนแล้วค่ะเพราะข้างบนอบอวลด้วยความรักจนเกินไปลูกแป๊บ